สวัสดีครับเพื่อนครับเป็นชีวิตเรื่องถ่านนะครับ Top Sound นะครับ FET 550 20 กว่าปีได้ไหมอายุนะครับ ภายในนะครับเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็คือแจ็คนะที่แตกอยู่จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ไงอะ <laughs> นี่นะ แจ็คแตกนะครับ เป็นเฟดนะครับตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาลองซ่อมดูนะครับ จะลองแกะออกดูทำความสะอาดดูนะครับ ตัวนี้ก็คือ ย้อนรอยความหลังนะครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กไม่ได้นะไม่มีปลั๊ก มีปลั๊กนะ ไม่มีฟิวด้วยนะครับดำเนินการนะครับ โอ้ทำความสะอาดพวกอย่างนี้แหละนะครับเพื่อนๆครับ วงจรก็เป็นแบบนี้นะ นานมากนะเนี่ย โอ้ แต่ว่าก็ไม่เยอะนะวงจรนะ ไม่เยอะไม่เยอะ ทำความสะอาดนะครับ ล้างแฟบเลยก็ได้นะเนี่ยแบบนี้ ล้างน้ำไอ้ผงซักฟอกอะไรพวกนั้นได้นะครับ แอมเป็นมอสเฟตนะครับ โอ้โห นานมากนะครับ ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆก่อนถ้าเกิดว่าจะล้าง ผงซักฟอกนะก็อาจจะต้องถอด VR นี่ก่อน เพราะว่า VR ถ้าน้ำเข้าแล้วก็อาจจะเป็นสนิมได้เนี่ยแต่นี้มันก็เป็นแล้วล่ะสนิมมันเนี่ยถ้ามีเปลี่ยนก็เปลี่ยน นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ เทคโนโลยีเมื่อ 20 ปีนะเนี่ย ดำเนินการไปนะครับล้างทำความสะอาดไปนะครับโอ้โห ทำไมมันขนาดนี้ดิ โอ้โห ดำเนินการประกอบเข้าที่ซิงค์นะครับ ทำความสะอาดก็ประกอบเข้านะครับ ทีนี้ก็ดำเนินการนะเพื่อนประกอบเข้าแล้วล่ะ ดูดิ โอ้โหยอดมากเลยเนี่ย ทีนี้ก็เดี๋ยวลองเครื่อง เนี่ยเสียบไม้นะ โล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  ผลปรากฏว่าไม่ดังเลย ไฟก็ไม่เห็นวิ่งอะไรเลยนะเพื่อนเอ้ยโอ้ยมาดังใจไอ้ <laughs> อ่ะปิด ตอนนี้ไม่มีรีเลย์นะ ปิดสวิตช์ก่อนเนาะ ดังปุ๊ก เอามือมาจิ้มอินพุตหน่อย ก็ดังได้นะแอมนี้ดังได้แต่ในส่วนหน้าไม่ดังนะครับ นะครับ เครื่องเขานานเนาะถึงเนาะก็มีโอกาสที่จะอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคขยายหรือว่าในส่วนของด้านหน้ารวมถึง power supply ในส่วนของตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้ รวมไปถึง จุดบัตรตีสายอะไรต่างๆนะครับที่เขาจะหลุดจะหลวม และก็ไอที่สำคัญในตรงแจ็คตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับแต่มีการต่อตรงในส่วนแจ็คนี้มาแล้วเนี่ย ก็เลยได้เอาแจ็คมาเสียบเข้าหากไม่ได้ต่อตรงมาก็คงจะไม่ได้ลองนะแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยเขาต่อตรงมาแล้วแต่ก็ยังไม่ดังนะครับก็คงจะต้องไปถูไฟ บวกลบ15โวลต์นะครับรวมไปถึงจุดบัตรกรีมาดูจุดบัตรกรีของเครื่องนี้เขา นี่ก็คือจุดบัตรกรี ที่มาจากนะครับในส่วนที่เป็นบอร์ด mix นะแล้วก็ตัวนี้ก็คือบอร์ด tone master ด้วยนะ สัญญาณก็ออกมาแล้วนะครับ ออกมาจากนั่นแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนักละนะครับนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็คงจะต้องได้ถอดออกมาละมั้งนี่แบบนี้ แล้วก็นี่ครับตรงนี้ด้วยนะ พอนานๆไปนี่เขาจะเป็นตะกันสนิมขึ้นแล้วก็จะบัดกรียากเลยนะตรงนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ ก็คงจะต้องดำเนินการเดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมานะครับเอาตัวนี้ออกมา สภาพก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เนื่องจากว่าอายุยาวนานนะครับ ก็คงจะต้อง เดี๋ยวล้างก่อน ก็น่าจะเห็นลายวงจรที่ขาดอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะขาดแล้วด้วยนะครับ จะเป็นสาเหตุไหมนะครับ นี่บัตรคีย์เลย โอ้โห นี่มันเป็นงานเก็บรายละเอียด อันนี้เอาออกเด้ออันนี้เอาออกมันเป็นนี่นะนี่มันเนี่ย นี่ เนี่ย มันเป็นสนิมนะเพื่อนนะ ใหม่ๆมันก็ดีอะแต่มัน20 ปีผ่านมาแล้วมันเป็นสนิมแล้วก็เอาบัตรกีเข้าไปตรงๆเข้าไปเลยเนาะ นี่ก็ต้องอย่างนี้แหละ ก็บัตรกีทุกจุดแล้วมีไม่กี่จุดหรอกอยู่นี่ วิตัวนี้ก็จะหลุดแล้วเนี่ย volume นี้จะได้เปลี่ยนอยู่นะ volume จะได้เปลี่ยน volume ตัว master นะครับก็ได้เปลี่ยนแล้วมันหลวมแล้ว นะครับดำเนินการไปนะครับในส่วนนี้นะเพื่อน ไม่มีอะไรแล้วมากกว่านี้แล้ว น่าจะเป็นที่จุดไฟเลี้ยงเขา คราวนี้จุดไฟเลี้ยงนะครับ Input นะครับตรงนี้ Input ตรง Output ตรงนี้จะไปเข้ากับในส่วนของแจ็ค นี่นะครับ ก็ดำเนินการไปในส่วนของลายวงจรก็ต่อนะครับต่อ ก็หลอกล่อน ขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> ดำเนินการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวต้านทานนะครับ
ใส่ใจจังที่โอ้ละโล
ที่เป็น VR นะใช้ R นะครับใช้ R ไม่ใช้
ลงพาดอกลงจู
VR ละ
ฟ้าหลงโค้งอย่าหลงอายมาหาเมือง ใส่ใจจังว่าขั้นนั้นบุญยุงไม่ได้บุงก็บอดพอขั้นสีคอนั่นสีตานั่นในนั่นความสอง
ในส่วนของสายนะครับจุดนี้แต่เดิมเป็นแข็งนะลวดแข็งใช้สายอ่อนนะครับตัวนี้นะครับนะ
ใส่ใจเลิกกันสาเป็นอย่างน้องบักวันได้หักบ่มีหรือสิให้ดอกไก่เกส่งลางไปจำนำ
สวิเรื่องทาจบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
บัดไปลำนั่นเด้นางสิดุงหยังละนอน้อง
สวัสดีครับ